สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ podcast นะครับโลกกับโลก ใน EP นี้เป็น EP ที่ 1 อย่างเป็นทางการนะครับของ podcast โลกกับโลกของเรานะครับแล้วก็ใน topic หรือว่าหัวข้อที่ผมจะนำมาเล่าแล้วก็มาพูดคุยให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะครับจะเป็น topic หรือว่าหัวข้อเกี่ยวกับภาษาสเปนนั่นเองครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าช่องนี้นะครับตั้งแต่แรกเลยความตั้งใจของผมที่สร้างช่องนี้ขึ้นมาก็ตั้งใจจะเอามาเป็นช่องทางในการ แบ่งปันนะครับความรู้เกี่ยวกับภาษาสเปนสำหรับคนที่สนใจอยากเรียนภาษาสเปนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะครับคือตอนแรกก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นผ่านมาน่าจะเกือบ3ปีได้แล้วครับก็มีคอนเทนต์แล้วก็มีเนื้อหาเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆแล้วก็พยายามคิดแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับถึงแม้ คอนเทนต์ในทุกๆวันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษาสเปนเป็นหลักแล้วนะครับแต่ก็พยายามจะยังให้มีต่อไปใน EP นี้เหมือนกันใน EP นี้ผมจะ มาพูดถึง ความสำคัญของภาษาสเปนเนาะแล้วก็เรียกได้ว่ามาไขข้อข้องใจหรือว่ามาสร้างความกระจ่างแล้วกันให้กับทุกคนให้เข้าใจเกี่ยวกับภาษาสเปนมากขึ้นครับว่าเอ๊ะภาษาสเปนเนี่ยสรุปแล้วมันคือภาษาอะไร เรียนยังไง เรียนที่ไหนแล้วบริบทในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง มีคนเรียนเยอะไหมคนไทยนะครับแล้วก็คนที่สนใจเรียนเนี่ยเขาเรียนไปเพื่ออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ EP นี้ผมก็ตั้งใจนะจะมาเล่าแล้วก็เชื่อมโยงอะไรกันสิ่งที่ผมอยากจะยกขึ้นมาแล้วก็มาเชื่อมโยงให้ทุกคนได้ฟังกันก็จะเป็นชื่อของช่องนี้เนาะก็คือ Lorenzo x el Mundo นะครับ จริงๆชื่อช่องจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเนาะก็คือ Lorenzo จะเป็นชื่อภาษาสเปน ที่ผมได้ตั้งแต่ เริ่มเรียนภาษาสเปนจริงจังใหม่ๆก็คือจะเป็นช่วงมัธยมนะครับอาจารย์เป็นคนตั้งชื่อนี้ให้จริงๆอาจารย์ก็ให้เลือกแหละแต่ผมก็เลือกชื่อนี้ จริงๆมันแอบออกเป็นชื่อทางอิตาเลียนด้วยนะซะส่วนใหญ่แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ El Mundo นะคำนี้เป็นภาษาสเปนเลยซึ่งมีความหมาย แปลว่าโลกนะครับหรือว่า the earth นะครับเป็นความหมายที่มันพ้องความหมายเนาะกับชื่อเล่นของผมในภาษาไทยก็คือ earth ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า โลกนั่นเองก็ได้เอามารวมกันแล้วก็กลายมาเป็นชื่อช่องนี้ครับ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องใช้ชื่อ Lorenzo สำหรับช่องนี้คำตอบก็คือ ผมตั้งใจอยากเอามันมาสื่อ ความเป็นละตินความเป็นสเปนแล้วก็เกี่ยวกับการเรียนภาษา ในทันทีที่ได้ยินเลย ก็คือได้ยินชื่อนี้ก็จะต้องนึกถึงภาษาสเปนขึ้นอันดับแรก แล้วก็อีกหนึ่งแนวคิดเลยครับ ผมเคยได้ยินจากอาจารย์เนาะภาษาสเปน หรือว่าอาจจะเป็นการจินตนาการจากบทเรียนในมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนก็ตามเนี่ยว่า ถ้าเราอยากลองใช้ชื่อแบบเจ้าของภาษา การมีชื่อสเปนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแบบรู้สึกว่าเรานั้นเชื่อมโยงกับภาษามากขึ้นครับ แล้วก็จะช่วยเขาเรียกได้ว่าสร้างตัวตนในโลกของภาษาต่างประเทศได้ง่ายมากกว่า และนั่นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ใช้ชื่อโลเรนโซสำหรับผมที่มันไม่ใช่แค่ชื่อเล่นทั่วไป แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันคือสัญลักษณ์ของการเริ่มเรียนภาษาสเปนแบบจริงจัง แล้วก็มันเปรียบเสมือนเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมครับที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนข้ามไปด้วยกันนะครับ แล้วถ้าทุกคนฟังแล้วคิดว่า เราอยากใช้ชื่อสเปน เป็นของเราเอง เอาไว้ในบทเรียนหน้า ผมก็จะมาเล่าให้ฟังใน EP นี้นะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับภาษาสเปนกันก่อน ถ้าทุกคนเคยได้ยินคำว่า español หรือว่า castellano ใช่เลยครับ นั่นคือภาษาสเปน หรือว่า castellano เนาะ ถ้าเราอยากจะให้มันฟังดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อย ก็คือจะเรียกได้2ชื่อนะครับ ในภาษาสเปน สำหรับภาษาสเปนเองก็ที่หลายๆคนรู้กันหรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เป็นภาษาที่มีผู้พูดเป็นภาษาราชการ หรือว่าประเทศที่พูดภาษาสเปนเป็นภาษาราชการเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ รวมๆแล้วประมาณ 21 ประเทศเลย ทั้งจากทวีปยุโรปเนาะ ก็คือตัวของประเทศสเปนเอง แล้วก็ จนไปถึงประเทศในละตินอเมริกา ประเทศที่ใหญ่ก็อย่างเช่นเม็กซิโก โคลอมเบีย อาร์เจนตินา แล้วก็อีกเยอะมากๆ ชิลี โบลิเวีย เปรู เหล่านี้ก็ใช้ภาษาสเปนหมดเลย ซึ่งมันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าภาษาสเปนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภาษาที่สำคัญระดับโลกเหมือนกัน เหมือนกับภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส ภาษาจีน แล้วก็อื่นๆนั่นเองครับ แล้วก็ topic อีกหนึ่ง topic ที่น่าสนใจมากๆ ที่อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันวันนี้ก็คือเรื่องของข้อดีของภาษาสเปนที่ผมคิดว่ามันเจ๋งแล้วก็มันเรียกได้ว่าเหมาะมากๆสำหรับคนไทยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนนั่นเอง ก็คือเรื่องของโครงสร้างประโยค หรือว่าตัวอักษรที่ค่อนข้างอ่านออกเสียงตรงไปตรงมา พูดง่ายๆก็คือถ้าเราอ่านหรือว่ารู้คำอ่านรู้การออกเสียงแล้ว พอเราอ่านออกส่วนใหญ่เราก็จะเข้าใจใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่ภาษาแบบอ่านอย่างนึงออกเสียงอีกแบบหนึ่ง นี่ก็เป็นหนึ่งลักษณะที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นความง่ายของการเรียนภาษาสเปนสำหรับคนไทยนะ ในความคิดของผมนะครับ แล้วก็หลายคำเลยในภาษาสเปนครับ จะคล้ายกับภาษาอังกฤษ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าคำสากลครับ ถ้าทุกคนเคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน ผมเชื่อแน่ว่ามันจะช่วยให้เราจำศัพท์ได้ไวมากขึ้น และที่สำคัญมากเลยครับ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆ ถ้าทุกคนมีความสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรม เกี่ยวกับวัฒนธรรมลาตินอเมริกา เรื่องของดนตรี ละคร หรือว่าภาพยนตร์ หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะช่วยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น passion หรือว่าเป็นแรงผลักให้เราได้เรียนภาษานี้อย่างจริงจังมากขึ้นนั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าแล้วภาษาสเปนมันเรียนยากไหม ในความคิดของผมเองถ้าจะให้แชร์ผมว่าภาษาสเปนมันก็มีความท้าทายครับ ก็อย่างเช่นเรื่องของโครงสร้างบางอย่าง การผันกริยาบางเสียง แต่ถ้าผมเชื่ออย่างแน่นอนว่าถ้าเราเรียนอย่างสม่ำเสมอ ฝึกฟังพูดอ่านแล้วก็เขียน หรือว่าเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในบริบทหรือว่าสภาพแวดล้อมของภาษาสเปนเนี่ยได้ตลอดเวลาหรือว่าได้อย่างสม่ำเสมอมันก็จะช่วยให้เราเรียนได้อย่างง่ายดายขึ้นแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปแน่นอนครับ แล้วก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งภาษาที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆสำหรับคนไทยจริงๆ ภาษาสเปนในไทยเรียนได้ที่ไหน ข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่สนใจอยากเรียนจริงๆนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยตอนนี้มีหลายมหาวิทยาลัยมากๆที่เปิดสอนภาษาสเปนเป็นสาขาวิชาหลักอยู่แล้วที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำนะครับ ก็อย่างเช่นสถาบันแรกเลยที่มีภาควิชาภาษาสเปนขึ้นเนาะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่มีภาควิชาภาษาสเปนที่อยู่ในคณะอักษรศาสตร์หรือว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็จะมีสาขาที่ชื่อว่าสเปนและลาตินอเมริกันศึกษาครับในคณะศิลปศาสตร์แล้วก็อื่นๆอีกเยอะมากอย่างเช่น ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานก็มีเหมือนกันครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่มีวิชาเอกภาษาสเปน ในคณะมนุษยศาสตร์ให้เราได้ไปเรียนได้แล้วก็วิทยาลัยอื่นๆครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็อีกหลายแห่งมากๆก็มีสาขาภาษาสเปนให้ไปเลือกเรียนด้วยเหมือนกัน แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมฮะที่อยากเรียนภาษาสเปนในมหาวิทยาลัยเนาะที่เป็นภาคบังคับอาจจะอยากเรียนเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีกหลายตัวเลือกให้เราเลือกเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้วยตัวเองเรียนออนไลน์หาคอร์สเรียนเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับใน TikTok ในช่องออนไลน์ต่างๆ YouTube ก็มีเยอะแยะมากๆสำหรับคนที่สนใจนะครับ ทีนี้ก็จะนำมาสู่หัวข้ออีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจมากๆอีกเหมือนกันก็คือหลายคนอาจจะตั้งคำถาม เรียนภาษาสเปนไปแล้วทำอะไรได้บ้าง หลายคนอาจจะคิดฮะผมก็คิดเหมือนกันตอนเลือกเรียนแรกๆเนาะก็ ใช้ประโยชน์อะไร จะเอาไปทำอะไรทำงานอะไรมีสายงานอะไรคำตอบก็คือมีหลากหลายมากๆครับหลายทางเลย อย่างเช่น 1. โอกาสในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับบริษัทที่ติดต่อกับประเทศในละตินอเมริกาหรือว่าบริษัทนำเข้าส่งออกกับประเทศสเปนละตินอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นงานด้านแปล งานล่าม งานเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยว เป็นมัคคุเทศก์ที่รับนักท่องเที่ยวละตินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่างานในสายเอเชียอเมริกาใต้สายวัฒนธรรม หรือว่าการตลาดระหว่างประเทศอะไรเงี้ยก็มีเยอะมากๆ และก็แน่นอนครับ มันจะสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนต่อ หรือว่าเรียนแลกเปลี่ยนให้เราได้ ถ้าเราสนใจไปเรียนหรือว่าไปทำงานในประเทศที่ใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการ ไม่ว่าจะเป็นสเปนหรือว่ากลุ่มประเทศละตินอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับ ภาษาสเปนก็จะเป็นพาสปอร์ตได้ดีมากๆเลยฮะ อีกหนึ่งอย่างเหมือนกันถ้าเราเรียนภาษาสเปนได้เนาะก็จะสามารถเพิ่มทักษะทางภาษาแล้วก็ทางสังคมให้เราด้วย เพราะมันแน่ชัดมากๆเลยครับ ถ้าเรารู้ภาษาเพิ่มขึ้น เราก็จะสามารถเปิดโลกได้กว้างขึ้น สามารถมองวัฒนธรรมอื่นๆ ได้อย่างเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าจะช่วยให้เราได้เปรียบในหลายวงการ ในการทำงาน ในการเรียน หรือว่าโอกาสที่จะได้ทำสิ่งใหม่ๆอื่นๆ ได้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยถ้าสำหรับสายงานที่ทุกคนทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราได้ภาษาสเปนไปอีกหนึ่งภาษา แน่นอนว่ามันจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งจากสเปนลาตินอเมริกา และก็จะสามารถทำให้การบริการหรือว่าบริษัทของเราเนี่ยที่ได้อีกหนึ่งภาษาเพิ่มเข้ามา กลายเป็นจุดขายที่จะสร้างความแตกต่าง แล้วก็โดดเด่นในกลุ่มสายงานเดียวกันได้ดีมากๆแน่นอนนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมตั้งใจทำช่องนี้มาก็เพื่อให้เป็นสะพานสำหรับคนที่อาจจะเริ่มอยากเรียนภาษาสเปน หรือว่าเรียนภาษาสเปนอยู่แล้ว แต่อยากเปลี่ยนมาเรียนแบบจริงจัง แบบไม่ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยเสมอไป แบบแค่มีใจลงมือฝึกบ่อยๆ ก็สามารถไปด้วยกันได้แน่นอนนะครับ สำหรับคำแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาสเปนเลยนะครับ ผมก็มีข้อแนะนำคร่าวๆให้ว่าอันดับแรกเลยก็ต้องเริ่มจากคำง่ายๆคำทักทายประโยคสั้นๆก่อนได้เลย อย่าเพิ่งพยายามกระโดดไปเรียนโครงสร้างที่มันยากๆตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่าสมมุติเราเลือกไปเรียนยากๆ อาจจะอยากลองไปดูอะไรเงี้ย แต่ถ้าลองไปแล้วเจอมันยากมากๆ ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้เราเกิดอาการท้อได้ในการเรียนนะครับ หรืออาจจะเลือกฟังเพลง การดูซีรีส์ เลือกดูหนัง ดูคลิปที่เป็นภาษาสเปนนะครับ ก็จะช่วยมากๆเลย เพราะว่ามันทำให้เราคุ้นหู หรือว่าคุ้นเคยกับภาษาสเปน คุ้นเคยกับเสียง คุ้นเคยกับสำเนียงได้ดีมากๆครับแล้วก็ถ้าทำได้ก็อาจจะลองหาเพื่อน หรือว่าคนที่พูดภาษาสเปนอยู่แล้ว มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยน มันก็จะช่วยให้เราได้นำที่เราเรียนไปเนี่ยได้เอาไปใช้จริง แล้วก็จะเกิดผลประโยชน์ที่ดีมากๆเลยครับ อาจจะจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ลองหาทางแล้วก็สร้างโอกาสให้ตัวเองดูได้ฝึกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดเลยก็การอย่าไปกลัวความผิดครับ ไม่ต้องกลัวที่จะพูดผิดเราสามารถพูดสามารถฝึกได้เลย แน่นอนว่ามันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราเนาะ เราก็พยายามเรียน การเรียนรู้มันก็คือเกิดจากการผิดพลาด เราผิดแล้วเราจดเราจำแล้วก็เอาไปถามแล้วก็เอามาเรียนใหม่ มันก็จะสร้างกระบวนการการเรียนรู้ให้เราได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ช่องนี้มันเกิดมาเพราะผมอยากให้การเรียนภาษาสเปนของทุกๆคนเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเนาะ แล้วก็สำหรับทุกคนที่อยากเรียนจริงๆ ได้มีโอกาสหรือว่ามีช่องทางในการเรียนรู้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับทุกคนเลยครับ ถ้าใครกำลังมีความสนใจหรือว่าเริ่มอยากเรียนภาษาสเปนแบบจริงจังแล้ว อาจจะกับผมหรือว่ากับช่องทางไหนก็ตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์หรือว่ามีบทเรียนเบื้องต้นมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ มีคำศัพท์ มีประโยคสนุกๆ แล้วก็แง่คิดหรือว่าทริคในการเรียนภาษาสเปนเพิ่มเติมมาให้ทุกคนได้ฝึกได้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบ EP นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น EP ที่มาแลกเปลี่ยนเนาะในมุมมองของการเรียนรู้ภาษาสเปนสำหรับคนที่สนใจหรือว่าใครที่กำลังจะเลือกเรียนภาษาที่ 3กำลังลังเลหลายๆภาษา ภาษาสเปนก็แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งภาษาที่น่าสนใจ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนลองเปิดใจมาเรียนรู้ได้ครับ ใครที่ชอบตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถเขียนไว้ได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ